อู้โคตรเท่เลยเพื่อน อ่า ดาบนี้ อุ้ย พุ่งได้ เจ้านี่ โอ้โห เดินมา ไม่รู้เรื่อง ทุบ ทุบ โอ้ย โอ้ย เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Roblox ใน map Lucky Block Battleground นั่นเองนะครับผมเย่กลับมาเจอกับเกม Roblox กันอีกแล้วนะทุกคนสำหรับในวันนี้นี่พี่ก็จะมาทำการแนะนำ map ที่พี่เล่นบ่อยๆ เป็น map ที่เราจะได้ทำการสุ่มกล่องอาวุธเพื่อใช้ในการต่อสู้ในสนามประลอง จะมีกล่องพวกนี้ให้เราเก็บที่ฐานแล้วก็เอาไปต่อสู้กันที่ตรงกลางนั่นเองนะ ตอนนี้เพื่อนของพี่ก็เข้ามาเล่นอยู่คนหนึ่ง เดี๋ยวเราก็เก็บกล่องเพิ่มครับผม เอาละได้อาวุธอะไรเอ่ย เฮ้ย เครื่องบิน ดูสิโอ้เฮ้ยไปกวาด ได้แต่ยานพาหนะ นี่ ดาวกระจาย โอ้โหขวานอย่างเท่ครับผมมืนไม้กวาดนะผมมาสวัสดีเพื่อน เฮ้ย นี่เพื่อนพี่เอง ตรงกลางก็จะมีพวกแม่ของพิเศษพิเศษที่ต้องรอเวลาในการเปิดอยู่ด้วยนะ ได้มาแล้วจ้ากล่องสีลุง เปิดได้ โอ้โหดาบดำกับอู้ค้อนยักษ์ครับผมมาดาบนี้ไม่มีความสามารถพิเศษใช่ไหม ส่วนค้อนนี้ อือหืออุ้ย ทุบทีพื้นแตกครับผม โคตรแรง เจ้านี่ โอ้โห เดินมา ไม่รู้เรื่อง ทุบ ทุบ โอ้ย โอ้ย ไฟลุกกระจายเฮ้ย อย่าทำเพื่อนฉัน โอ้ย อุ้ย เกือบโดน ใจเย็น น้ำยาตัวเล็กเอ้ย เป็นอาวุธที่ดีจริงๆ เฮ้ย เครื่องบินลงมา มานี่ อื้อหือ บินขึ้น ว้าว เราจะต้องค่อยๆบินแล้วก็ดักหน้ามันกำจัดยังไงกันดีนะ เฮ้ย ทุบ ปุ้ง ว้าย เครื่องบินระเบิด เฮ้ย ใจเย็น โอ้โห มาใกล้ เอาดิทุบ อือหือขอนอย่างโหด เอาเพื่อนล่วง เฮ้ย เพื่อนล้ม ดูสิ โอ้โห เฮ้ย ความไว เฮ้ย ฟันไม่โดน อือหือ อย่างว่องไวเลยเพื่อน รืน ไม้กวาด มา ทุบพื้น เอาเฮ้ย เพื่อนโดนอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้ โชว์ อุ้ย ฟันยี่สิบ ฟันยี่สิบ อือหือ ตายครับผม อืม เรียกได้ว่ายึดครองตรงกลางไปเลยนะตอนนี้ เครื่องบิน ฟิว แล้วก็ นี่ ขึ้นขี่ได้ครับผมว้ายอ่า ตอนนี้ ปั๊บปราบ สองกล่อง ชึบ ได้เป็นดาบ โอ้โห ทหารเรือธรรมดา กับอาวุธนินจาที่เป็นพิซซ่า ได้แบบว่ากล่องอันนี้มาด้วย ดูสิ นี่ ดาบแดงครับผม อ๋อฟันได้แบบรุนแรงแน่นอน นี่คอมโบสามออกมาสิเพื่อน ลุยกันหน่อย มีปืนหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยโชว์เฮ้ย เฮ้ย ฟัน ฟัน อืมเออเฮ้ย ว้าย โอ้โห หัวหลุด โอ้โหโดนกันใหญ่ ทำไมตัวเล็กกันเหลือเกิน เฮ้ย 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 โอ้โห วิ่งไวด้วย อืม สู้ยากครับผม เฮ้ย โอ้ย ปืนนี้อีกแล้ว อืม สามกล่อง เปิดดูสิ ชึบ โอ้โห อันนี้ไว้เดินทาง แล้วก็ อู้ดาบม่วงแห่งความตาย นี่ ฟันรวดเร็ว อุ้ย มีคลื่นพลังม่วงด้วยเพื่อน ดาบไดมอนด์ ดาบไมคราฟหรือเปล่า โอ้โห เพื่อน เฮ้ย เพื่อนพี่นี่ เอาปืนใหญ่มาเล่นนะผม อืม เฮ้ย อย่ายิง เฮ้ย แกจะมาเก็บอะไร มานี่ เฮ้ยชึบ ฟัน ฟัน ว้าว หนีไปดิ หนีไป โชว์เออเรียบร้อย เอาละกล่องพิเศษ อุ้ย ได้ถุงมือ เฮ้ยอ้าโดนพลังจิต ยังไม่ทันจะใช้ของพิเศษเลยเมื่อกี้ โอ้โห ค้อนอะไรเนี่ย โอ้โห นี่มันค้อนกระโดด แล้วก็ขวาน อืม ตามด้วย เฮ้ย นี่มัน เอ้า ขวานคู่ครับผม ไว้ขว้างปลาได้อย่างนั้นเหรอว้ายมาดิ โอ้โห ค้อนทุบล่วง เออ โอ้โห เคี้ยวแบบว่าเคี้ยวคู่ครับผม เฮ้ย อันนี้เท่อยู่ นี่ หมุนฟัน มาแล้วเพื่อน โอ้โห เพื่อน เฮ้ย ไม้กวาดดำ เฮ้ยเออโอ้โห เคี้ยวคู่มรณะ มา คราวนี้ไอ้ตัวนี้ โอ้โห เล่นมังกรอย่างนั้นล่ะ ไม่ได้ใช้หรอกเพื่อน เฮ้ย โช โช หนีไปไหนแล้วโอ้ย เฮ้ยไอ้ตัวนี้ ลงมา ลงพื้นมาดิ ฟัน โอ้ย ตัวแตก เฮ้ย เอ้า กลายเป็นวิญญาณ เฮ้ย นี่มัน โอ้โห อียิปต์โบราณ แล้วก็กล่องนี้ อู้ มือน้ำแข็ง อันนี้อาวุธปลาที่โหดที่สุด เราก็ลองขว้าง นี่ กระจายสามทาง อาวุธกรงเล็บน้ำแข็ง แล้วก็แผ่นศิลา อืม ทำให้วิ่งไว โอ้ ใช้ได้ นี่ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็ขว้างดาวกระจาย กำจัดทุกตัว ออกมากันหรือยัง เฮ้ย มีคนมาครับผม ว้าว ขว้าง โดนไปหนึ่ง ขว้างไปอีก โอ้ย เรียบร้อย ดาบอะไรเนี่ย โคตรโหด เดี๋ยวรอเวลาเก็บของตรงนี้ละกันนะ อุ้ย ขอ อืม ของเรา ไอ้ อย่ามายุ่ง ได้แล้วเพื่อน นี่ ตอนนี้ อุ้ย อาวุธขว้าง เอ้ย โอ้โห อาวุธ โจะโจ นี่ฟันหัว นี่อะไรเอ่ย ปูน อุ้ย โอ้โห เฮ้ย มีตัวแบบ ขว้างละ ขว้างละเพื่อน อือหือ พลังสายฟ้า <laughs> นี่ พลังเรียกสายฟ้า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โอ้โห ล่วงครับผมไม่ตายปลิดชีพมาเฮือว่างไปอีกว่างไปอีกอืมเฮ้ย คราวนี้ได้ถึงสี่กล่อง ปะปราบมา อันแรกโอ้ เป็นมีดที่อืมเท่อยู่แล้วก็อันนี้โคบา ดูไม่มีอะไรมากเอ้ยดาวกระจายนี้แล้วก็ตะขอมือโจรสลัดลองตะขอนี้หน่อยละกันเฮ้ยจะจะจะโช เออเฮือ เกี่ยวหน้าแตกครับผมอีกยี่สิบกว่าวิเดี๋ยวเราจะมาเก็บกล่องตรงนี้อู้เพื่อนของพี่เอ้ย โดนอะไรเนี่ยเออ อ่ามีปืนด้วยเฮ้ยชิวโดนไหมเนี่ย ชิวเดี๋ยวก่อนเฮ้ยโอ้แช่แข็งครับผมมาไม่ต้องโดดหลบแล้วโชเออโอ้ยพลังหมุนตัวควง โอ้โหโดนไล่ยิงครับผมไอ้ โอ้เราโดนอะไรเนี่ยเอออีกแล้วสามสองหนึ่งเฮ้ยขอก่อนเพื่อนอู้ได้เป็นเฮ้ยปืนเออนี่ยิงรัวๆจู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  เออเออเออแตกครับผม <laughs> นี่มีธนูด้วยอ้าว หลุมดำปืนตัวเองฆ่าตัวเองโอ้โหเอเราก็ไม่เคยใช้ยิงโอ้โหขว้างไม่ได้ไกลเลยนะเพื่อน อุ้ย หืมมาจากไหนไอ้โอ้ยโดนอีกแล้ว ดาบมรณะโอ้นี่มันโอ้วิ่งไวไม้กวาดหืมหรือกีตาร์วะเนี่ย แล้วก็ดาบ นี่หมุนฟันโอ้ยมาไดโนเสาร์เอาละยิงยิงยิง ว้ายไฟไหม้เพื่อนโอ้โหยโอ้ยไดโนเสาร์ตายเพื่อนช่วยด้วย เฮ้ยโอ้ฟันเออ มาเรียบร้อยดาบโหดนะผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนมามีคนมา เฮ้ยแขนแขนเออเรียบร้อยนี่มาอีกแล้วโอ้โหอาวุธขี้โกงเหลือเกินเอาละตอนนี้ได้กล่องสีฟ้าครับผมอุ้ยโต๊ะปรุงยาแล้วก็ดาบปีศาจครับผมอ่าดาบนี้อุ้ยพุ่งได้อาวุธอืมมาเพียบเฮ้ยเจ้าเฮือฟันเรียบร้อยตายครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้หมุนตัวมาเชียวเฮ้ยจ้า เรียบร้อยโดนไปดิเฮ้ยดาบเหมือนกันกระชากวิญญาณมัน เฮ้ยชชิชิง ตัวนี้ตัวนี้ชิงชิงว้า เออคมนี้น่าจะขี้โกงที่สุดแล้วนะในการเคลื่อนที่อืมตบลูกอันนี้เข้าหน้าเลยละกันโป๊ะ โป๊ะ มาโอ้โหแตกหมดเฮ้ยฟันเออแล้วก็บิน ฟรืดฟรืดฟรืดมาเจอปืนจิ้วจิ้ว เฮ้ยจิ้ว ตายสลายหายเกลี้ยง จึ๊บ อืมจิ้วตายอีกเอาให้หมดอืม เออเรียบร้อยโอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็น map ที่ยังคงสนุกสนานอยู่นะสำหรับ map นี้ก็ว่างๆนะครับผมสามารถเข้ามาเจอพี่ได้ในเกมนี้กันเลยนะเราอาจจะได้เจอกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีทำคลิปตอนต่อไปกันด้วยมี map ไหนอยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะทุกคนสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ